สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง Pop Off Patriot ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ จะเป็นวันดีที่เราจะมานั่งดู Treasure Web Drama กันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็น EP แรกนะเพราะว่า EP แรกเนี่ยเพิ่งออกมานะฮะ ชื่อเรื่องถ้าจำไม่ผิดชื่อภาษาอังกฤษมันจะชื่อว่า Mysterious Class น่าจะใช่ Mysterious Class ปกติแล้วเนี่ยเราไม่เคยที่จะมานั่งอัด reaction อะไรก็ตามที่ไม่ใช่เพลงเลยนะฮะ ที่ผ่านมาก็คือเป็นเพลงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นperformance หรือว่า MV นะฮะ แต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่เรามานั่งดูซีรีส์มานั่งดูเว็บดราม่าไปพร้อมๆทุกคนนะฮะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ อาจจะนั่งแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลย เพราะมัวแต่ว่าโฟกัสกับเนื้อเรื่องก็เป็นได้นะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าก็จะลองดูนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าปกติเราชอบ พวกซีรีส์อะไรก็ตามที่เป็นเนื้อหาสไตล์นี้มากเลยนะฮะ เป็นพวกแนวสืบสวน แนวแบบ horror thriller อะไรอย่างเงี้ย จะชอบเป็นพิเศษ แล้วก็ น้องๆ Treasure ออกเว็บดราม่ารอบนี้มาเป็นแนวดี ซึ่งเราจะพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผม ด้วยความที่รอบนี้เรารู้สึกว่ามันดูมีความเป็นดราม่าที่จริงจังมากขึ้น ไม่ใช่ดราม่าที่จริงจังก็คือเป็นมันเป็นซีรีส์ที่แบบเป็นซีรีส์จริงๆมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ดู production ต่างๆ อะไรเนี่ยดูลงทุนมากๆ มีความจริงจัง เพราะฉะนั้น คาดหวังมากๆสำหรับเว็บดราม่าเรื่องนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับกับ The Mysterious Class episode 1ครับผม เปิดซับเรียบร้อยนะฮะ พาน้องชิลลี่มานั่งดูด้วยนะฮะ ตอนนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า เสียงพร้อมไหมเสียงดังพอหรือเปล่า โอเค 3 2 1ดู production จริงจังมากเลยเนาะ อ๋อเหมือนเนื้อเรื่องประมาณว่า จริงๆห้องมี20คนปะ
아, 얘는 일을 어떻게 하는 거야, 진짜. 씨.
ชอบที่มีซับไทย
아, 예, 4반 담임인데요. 그 3월 모의고사 성적표 하나가 누락됐네요.
그래요? 제가 몇 번 확인하고 드린 거긴 한데, 잠시만요. 제가 확인해 볼게요. 끊지 마세요.
ครูจะ ตายไหมอะ
아, 예, 좀 빨리 좀 확인해 주세요.
อยากรู้ว่ามัน horror ประมาณไหนแบบดีกรีของเรื่องอะแบบเป็นเรตติ้งประมาณไหน
뭐야? 충전인가?
PG 13เหรอ หรือหนักกว่านั้น ข้อสอบโผล่ออกมา ครูคิดแน่เลยอะ ถ่ายทำดีนะเนี่ย แสงเสริง โอ้ ถ่ายดีถ่ายดี
아이, 자식들. 정전에 비까지. 참. 호러가 따로 없네. 호러가 따로 없어. 뭐야?
분신사바, 분신사바,
บุญชินซาบะ
ください。
โอ้ยเดกุดาไซ
분신사바,
ทำไมพูดภาษาญี่ปุ่นอะ
분신사바, 置いてください。
แล้วคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นนี่ไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่นทั้งคู่เลยนะ
분신사바, 분신사바,
โอ้ยเดกุดาไซ
置いてください。
분신사바, 분신사바, 置いてください。분신사바, 분신사바, 置いてください。 지금 여기에 계시나요?
계시 다면
ต้องโจกแน่เลยอะ
대답해 주세요.
โอ้วิซ็อก โหมาชิ เราต้องสังเกตไหมว่ามีใครนั่งอยู่ตรงนี้บ้างหรือว่า พี่ซอกดูเป็นตัวเองอะ <laughs> โอ้พี่จอก
아, 이렇게 끝나면 안 되는데. 왜? 왜?
ตุยแล้วเหรอ แล้วทำไมดึกดื่นป่านนี้ไม่กลับบ้านกลับช่องเด็กพวกนี้ ลงมาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ยมี title ด้วยว่ะ title โคตรหลอน สยองขวัญโรงเรียนชายล้วนนะฮะ ชื่อภาษาไทยมา
네, 안녕하세요. 슈퍼킹카우 베이비TV
Super King Cow Baby TV
소장입니다. 네, 오늘은
น่ารัก
보성남고 3학년 4반의 브이로그를 한번 찍어보도록 하겠습니다.
โรงเรียนโพซอฟ
Let's get it! 네, 저희 학교의 전교 1등이죠. 윤지혁 학생,
นี่คือเพลง
인사 좀 해봐.
ประกอบเหรอ
그죠. 네, 다음 우리 반의 핵인싸 2명, Haruto와 김준규.
อ๋อ
여보! 안녕. 네.
สองคนนี้คู่กันอีกแล้วเหรอ
어이, 지훈남.
어? 유튜브 찍고 있어?
오케이. 네, 그리고 다음 우리 반의 마이클 조던, 박정우. 네, 야, 슛 한번 보여줘, 슛 한번.
ไมเคิลจอร์แดน
호, 야, 좋다. 야, 이제 다음은 이제 우리 반의 이제 조각상 2명,
ลูกปั้นประจำห้อง
요시노리와 이제 또 뒤에 있는 Asahi. 인사 좀 해봐, Asahi. 오케이. 여기 또 들어오네. 야, 현석아.
อ๋อดูเป็นตัวเองมากเลยอ่ะ
브이로그 찍고 있어, 지금.
ฮาย
브이로그? 안녕하세요. 우리 반의 또 꼬꼬마 2명,
คิว
현석과 Mashiho. 그리고 옆에 있는 미래 K-pop 스타 Bang Yedam까지. 예, yeah. 여기까지 우리 반이었고요. 네, 그럼 지금까지 슈퍼키카우 베이비 TV의 브이로그였습니다. 좋아요와 구독, 알람 설정까지
อ่ะแล้วถ้าเป็นผี
부탁드리겠습니다.
ก็ต้องมีใครสักคนที่แบบอัดไม่ติดปะหรือว่าเป็นผีที่ถ่ายติด
빠이빠이.
근데 담임쌤은 괜찮은 건가? 아, 그러게. 어쩌다 그렇게 되신 거지? 아니, 거긴 넘어질 만한 데가 아닌데.
누가 밀었겠지.
에이, 설마.
절대 시끄러운 일 만들지 마라. 괜히 뭐 담임이 자리 비워서 그렇다느니 그런 소리 듣기 싫으니까.
네, 알겠습니다.
그래, 고생하고.
แต่โดยยองคุยกับคนภายนอกได้นี่แสดงว่าไม่ใช่ผีป่ะ
덩그러니 나 혼자 여기 남겨져 있어.
โอ้
남겨져 있어.
아, 내 데모에 장난친 사람 누구냐? 나와라.
데모? 그거 너 월말 평가 낸다는 거?
어, 이상한 노이즈가 꼈어. 야,
<laughs> โอ้ยขอดูหน้าเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง
거?
어, 이상한 노이즈가 꼈어.
<laughs> ชอบหน้าพี่ซอกอะแล้วทำไมคือพอสไม่ทันทุกทีเลย
그거 너 월말 평가 낸다는 거?
어, 이상한 노이즈가 꼈어.
<laughs> ชอบ
야, 너네지.
야, 우린 데모가 뭔지도 모르는데 뭔 소리야.
그럼 어젯밤까지 멀쩡하던 게 왜 이러는데? 이런 장난칠 사람 너네밖에 더 있어?
ทำไมเยดำเท่จังวะ
야, Bang Yedam, 네가 연습생이면 다냐?
เกรี้ยวกราด แล้วก็เท่อะ
생사람 잡고 신경질이야. 야, 공대 난리야. 들어봐, 드러나 보게.
얘들아, 잠깐만. 방금 담임 선생님이랑 통화했는데 보름 정도 입원하셔야 된대.
헐. 그럼 임시담임 오는 거야?
아니, 그러기엔 기간이 애매해서 그냥 내가 더 신경 쓰기로 했어.
ฮะ
그럼 당분간 담임 없는 거네?
ได้เหรอ
근데 어쩌다 그러신 거래?
คิวต
몰라. 기억 안 나신대.
설명 끝났음. 가도 되지?
어.
아, 이동수 귀찮은데.
เจ๊ครับ นี่อยู่คนละห้องกันเหรอ อะไรวะ งง
너네 반은 왜 이렇게 춥냐? 무슨 냉동창고가 따로 없어. 야, 원진아.
เอฟเฟกต์แบบนี้ก็ได้
하지마. 네 입냄새나 새끼야.
아, 쌤 다쳤댔지? 그럼 자습인가?
어.
짜스!
คิมจุนกู
몇 반?
4반이요?
스톱!
왜요?
너였구나. 맨날 한 개씩 더 챙겨가는 놈이.
คิวมาก เลยอะจุนกู
이놈의 자식이.
아, 저 아니에요.
โอ
아.
้
3학년 4반 정원 20명.
คือเด็กน้อย
너는 지금 21개. 이래도 아니야?
우리 반 21명 맞는데.
ถ้าผีไม่ได้กินเดี๋ยวผีโวยวายนะ
내려놓고 다음부터 제대로 챙겨가.
네.
뭐야?
แสดงว่าจุนกิวก็ไม่ใช่ผี
같이 들어줘?
พอ interact กับคนเมื่อกี้ได้
괜찮아.
Condition ของผีในเรื่องนี้มันต้องเป็นยังไงเนี่ย เริ่มสับสน
야야, 같이 가자니까. <laughs> 와, 오늘 급식 컨셉 죽인다. 어? 아주. 이거 완전 제사밥이네.
<laughs> 야, 지나가던 귀신이 그 소리 듣고 찾아오겠다.
ทำบทดีนะเนี่ย
제사밥 맛집인가요?
มันพี่ซับน่ารักจังนะ
뭐라고 해? 어? 어차피 내가 이겨.
우와. 우와.
자,
ยูทูบเบอร์มอกบัง
동그랑땡을 한번 먹어보겠습니다. Let's get it.
<laughs> 지금 조회수 좀 늘었냐?
비슷하지 뭐. 조회수 10 넘은 걸 본 적이 없어.
โอ้
어? 어? 우리 자기네?
มีแฟนด้วยเหรอ
저노력으로 공부를 하면
จากที่บอกเมื่อกี้บทที่จุนกิวบอกว่าแบบที่รักนี่นาใช่ไหม ถ้าเกิดมันไม่มีความสำคัญตรงนั้นเขาไม่น่าใส่มา ต้องมีอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้แน่ๆ ประเด็นเนี้ย น่าสนใจ น่า mark เอาไว้
윤재혁은 그냥 제낄 텐데.
เฮ้ยเจฮยอกแบบเล่นขรึมแล้วโคตรเท่อะ
아까부터 왜?
노이즈가 어디에 낀 건지 찾으려면 트랙마다 다 따로 들어봐야 되거든. 그래야 어떤 노이즈인지 정확하게 알 수가 있는데 에이씨, 그래서 언제 찾냐?
고생이네.
Yoshi ก็ดูมีพิรุธนิดนึงนะ
많이들 먹었어? 응, 잘 가. 잘 가.
เสื้อสวยจัง
아니, 이건 아예 손도 안 댔네. 아깝게. 아.
โดยองเป็นแบบรับบทบาทเป็นโคนันเหรอ
나 급식 좀.
야, 나 공 좀. 야, 나 또 가위 눌렸어. 니네 반에서 자면 꼭 그렇더라. 또?
야, 내가 가위 안 눌리는 방법 알려줘?
설마 가위바위보 하면 주먹이 가위를 이기니까 주먹을 쥐고 자면 가위를 안 눌릴 수 있다 이딴 쌉소리 할 건 아니지?
어떻게 알았지?
맞아? 야, 정우야, 간만에 축구 콜?
아, 축구 안 한 지 오래됐는데. 할래? 오! 그래, 축구를 하면 혈액순환이 잘 된다면서. 야, 윤재혁! 어디가?
나 없어도 되잖아. 이미 11명이라.
이런?
진짜네. 언제 셌대?
괜히 1등이 아니야.
โอ้ยจุนน่ารักไปไหนเนี่ย
얘들아? 정말 미안하지만 너네는 갈 수 없어. 우리 숫자를 맞춰야 되거든. 11. 예?
11.
하면 좋다니까?
ชอบ
가자 가자.
ขออีกรอบได้ปะ
우리 숫자를 맞춰야 되거든. 11.
11.
예? 네? 하면 좋다니까? 어? 가자 가자. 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 가자 가자. 가야 돼.
นี่คือหนังผีจริงเลย
뭐야, 도영아. 이게 축구라고. 선물. Thank you.
ตกลง
다음엔 연습 좀 더 하고.
คืออยู่ห้องเดียวกันปะเนี่ย
귀여운 놈들.
나 진짜 오늘부터 밥 먹고 축구만 한다. 아, 이게 뭔 개망신이냐고. 우리가 한 명 더 많아서 당연히 이길 줄 알았는데.
뭐야? 한 명 더 많았다고? 니네 12명이서 뛰었냐? 아, 완전 사기네 이거.
뭔 소리야? 우리가 11명이서 뛰었는데 너네가 10명이서
ว่าแล้วมันต้องมี
야, 아닌데.
ประเด็นเรื่องแบบว่า
우리 11명 맞춰서
นับจำนวนคนเมื่อกี้
아, 야, 얘네 10명이서 뛰었지?
야, 조용히 좀 해. 진 것도 쪽팔린데.
우리가 한 명이 더 많긴 했어.
쪽팔린 건 아니야.
ตัวยังเป็นโคนันว่ะพี่ชอบตลกอ่ะ
야, 소정아, 아까 축구하다가 중간에 빠진 사람 있었냐?
뭔 소리야. 야, 축구 싫어하는 Asahi까지 전반 후반 다 뛰었는데.
근데 왜 우리가 10명이야? 분명히 11명이었는데.
뭐 잘못됐어?
아니, 옆반 애들이 우리 보고 10명이서
จงอูเล่นดีมากอ่ะ
뭐래. 야, 걔네가 잘못했겠지.
헐! 뭐야? 왜?
내 우유.
내
내 우유가 없어.
우유?
어, 다 있는데 나만 없잖아.
야, 우유 하나 안 먹는다고 뭔 일 나냐?
아니, 나 손잡 바지 열려있단 말이야. 내일 마셔줘야 되는데.
โอ้มาชี
야, 김민규, 내 거 왜 안 가져왔어?
ชอบเวลามาชีพูดอ่ะสำเนียงอ่ะ
야, 뭔 소리 하는 거야? 우리 반 21명이잖아.
그치. 우리 반 21명 맞지. 근데 아까 쌤이
ทำไมจุนคิ้วจังวะ
잠깐만. 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
อันนี้คือครูเป็นคนเขียนใช่ไหม
맞잖아, 21명.
야, 출석부에 21명이면 된 거 아니야? 다른 사람들이 헷갈린 거겠지.
จองฮวานก็ดูมีพิรุษนะเนี่ยดูแบบ
진짜 20명인 거면?
ดูเน้นบ่อยว่าแบบ21คนนะอะไรเงี้ย ฮวานเป็นผีหรือเปล่า
무슨 소리 하는 거야? 야,
โดยองเท่มากอะ ดูสายตาดีแบบ
이게 뭐지?
너네 반은 왜 이렇게 춥냐? 무슨 냉동창고가 따로 없어.
아, 이건 아예 손도 안 댔네. 아깝게.
เยดำเล่นได้แบบตกใจแบบสมจริงมาก อะ
절대 시끄러운 일 만들지 마라.
공식적으로 우리 반은
เข้ากับบุคลิกโดยองมากเลยอะ
그게 무슨 말이야? 그럼 왜 우리 반에 21명 있는 건데?
나도 잘은 몰라. 의문에 누군가가 끼어있는 거겠지. 우리 그리고 우리 담임 선생님 눈에만 보이는.
จริงด้วยก็คือมีแค่คนในห้อง กับครูประจำชั้นที่มองเห็นผีตัวนี้ แสดงว่าใครก็ตามที่แบบสามารถมี interaction กับคนนอกชั้นเรียนได้ก็แสดงว่า ตัดทิ้งไปได้ นะ
그럼 귀신이라도 있다는 거야?
ตัดโดยองตัดจองอูตัดจุน
그런 소리해.
아, 분신사바 때문이야. 귀신이 여기 있다고 얘기했었잖아.
คิ้ว
여기 있는 사람 21명.
อ๋อมีแบบอินโฟกราฟิกนี้ด้วยเหรอ
근데 아까 축구할 때 한 명이 안 보였다고 했어. 그렇다. 그 의문의 한 명이 축구를 같이 했다는 거니까.
ไม่มี ไม่นับรวมแจฮยอกอยู่ตรงนี้อ๋อ เออใช่ต้องตัดแจฮยอกไปด้วยผมไม่ได้เล่นบอล
이 중에 있어. 우리 반이 아닌 의문의 누군가. 그게 귀신이라면 귀신인 것 같고.
말도 안 되는.
뭐야 이거?
โอ้ยขนลุก สั้นไปปะ อยากให้ซีรีส์ยาวกว่านี้อ่ะ โอเค จบแล้วทุกคน แต่เราอยากดูอะไรบางอย่าง เขาไม่ให้ดูว่าตอนที่ครูโดนทำร้ายใช่ปะเขาไม่ให้ดูว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเนาะอยากดูต่อแล้วอะสนุกนะเว้ย ว่าไปคือเป็นซีรีส์จริงจังเลยจ้า ไม่ใช่แค่แบบ ไม่ได้เหมือนตอนที่อยู่ใน ทีแมปตอนนั้นที่เป็นเรื่องอะไรนะ ที่แบบลอเลียน F4 อ่ะ อันนี้คือแบบ จริงจัง full on web drama จริงจังเลยจ้า เหมือนเราได้สืบไปด้วยพร้อมๆกับทุกคนอะแล้วคือ character ของหลายๆคนน่าสนใจมาก พี่ซอกคือดูเป็นตัวของตัวเองมากๆนะฮะ จุนน่ารักมาก จุนโคตรแบบ <laughs> แบบเด็กน้อยมากเลยอะโดยองเป็น character ที่เข้ากับโดยองมากๆ แจฮยอก แจฮยอกก็เป็น character ที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะฮะ แต่ได้เห็นบุคลิกชัดเจน ซึ่งบุคลิกแจฮยอกในเรื่องเนี่ย ต่างกับตัวจริงมากๆ น่าสนใจอยากดูต่อเหมือนกันว่าแบบน้องจะเล่นออกมาเป็นยังไงนะฮะ เรารู้สึกว่าจองอูเนี่ยเล่นดีมาก โดดเด่นแบบเด้งออกมาเลยแบบ acting ดีมากๆ เป็นคนที่ acting believable ที่สุด ทั้งเรื่องที่ดูมาคือแบบเรารู้สึกว่าจองอูอะเล่นดีมากๆ เล่นแล้วแบบดูเป็น character ดูเป็นธรรมชาติไปหมดเลย ไม่ว่าจะออกมา scene ไหนอะนะฮะ Mashiho cute มากตอนที่บอกว่านมฉันไปไหนกำลังอยู่ในช่วงเจริญเติบโตอ่ะ โอ้ คือขนาดบทละครยังแกล้ง Mashiho เลยจ้ะ <laughs> คนเขียนบทนี่ใจร้ายเหลือเกินนะฮะ เอาจริงๆสำหรับ episode นี้นะ มี a few people ที่เราแอบ ตังหงิดตังหงิด แอบแบบ เอ๊ะหรือว่า คือมีหนึ่งคือจองฮวานที่เรารู้สึกว่าตอนที่เขาพูดถึงว่าแบบ เอ๊ะ มี 20 คนหรือมี 21 คน 21 คนไม่ใช่หรออะไรเงี้ย แล้วจองฮวานดูแบบ ดูพูดเยอะ ดูพยายามบอกว่าแบบมี 21 คน มี 21 คนก็เลยนิดหนึ่งตรงนั้นนะฮะ อีกคนที่เราสงสัยคือ ทำไมตอนที่เยดำนั่งอยู่ในโรงอาหารแล้วคุยกับ Yoshi ใช่ปะบทของ Yoshi ตรงนั้นน่ะมันดู เหมือนแบบเอาเข้ามาใส่มันต้องมี reason สักอย่างอะไม่งั้นใส่เข้ามาโดดๆเรารู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย make sense ว่าทำไมถึงจะต้องมี part ตรงนี้ เพราะว่าเขาก็พูดถึงไปแล้วก่อนหน้านั้นที่แบบนั่งฟังเพลง แล้วก็มีเสียงแปลกๆออกมาใช่ปะที่เยดัมแบบ เพลง demo ของเยดัมมีเสียงแปลกๆออกมา อันนั้นก็คือ พูดไปรอบนึงแล้ว แล้วพอมาในโรงอาหารก็มาพูดอีกรอบโดยที่มี Yoshi นั่งอยู่ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาจะย้ำจุดเนี้ยสองรอบ โดยที่มี Yoshi นั่งอยู่ข้างๆมาแบบขยี้ประเด็นอะเราก็เลยสงสัยประมาณว่าถ้าเกิดเขาจะเน้นย้ำหลายๆรอบกับประเด็นเนี้ยทั้งๆที่พูดไปแล้วเงี้ย ก็น่าจะมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคนที่มา interact ด้วยในเรื่องเนี้ยในซีนเนี้ยนะ ก็คือ Yoshi ใช่ไหมก็เลยแบบเออเป็นจุดที่เราเอ๊ะกับ Yoshi นิดหนึ่งประเด็นที่ 3 คือ เราไม่ค่อยได้เห็น บางคนใน episode นี้นะ อย่างเช่น Asahi Haruto จีฮุน เราก็เลยมานั่งดูสังเกตดูอะแล้วเรารู้สึกว่าปกติแล้วจุนกิวจะอยู่กับ Haruto แบบแทบทุกซีน แต่เวลาอยู่ในแบบนอกห้องเรียนอะอย่างตอนนมอย่างเงี้ย คนที่interact กับคนภายนอกก็มีแค่จุนกิวอย่างเดียวใช่ไหม แล้วก็ตอนที่นั่งกินข้าวในโรงอาหารก็จุนกิวก็นั่งกับเพื่อนคนอื่น โดยที่ไม่มี Haruto นั่งอยู่ตรงนั้น อันนี้คือหลังจากที่เราแบบว่ามา skim ดู รอบที่สองเมื่อกี้นะ เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ อีกคนนึงละกัน Haruto มาใส่ไว้ในแบบว่า suspect list อีกหนึ่งคนนะฮะ ประเด็นที่ 4 ที่เราคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ ก็คือจริงๆแล้วก็มี 21 คนนี่แหละ ไม่ได้มีผีอะไรหรอกแต่ว่าทะเบียนฝ่ายทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยทำผิดพลาด ใส่รายชื่อมาแค่ 20 คน แต่จริงๆแล้วจริงๆต้องมี 21 คน <laughs> อาจจะเป็นแบบว่า twist ตอนจบเฉลยคือไม่มีผีจ้า คนดูทุกคนโดนแกล้งมาตลอดอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง possibility ที่เราคิดเอาไว้นะฮะ อ่ะ ทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับเว็บดราม่าของน้องๆ Treasure episode ที่ 1 อย่าลืมมาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ คิดว่าใครจะเป็นผี suspect ใครบ้าง มีทฤษฎีอะไรมาเล่ามาบอกกันในคอมเมนต์ได้นะฮะ มาแชร์ข้อมูลกันนะเผื่อเราพลาดจุดไหนสักไหนไปนะฮะ ก็ขอบคุณที่ดูมาจนถึงจบคลิปครับ วันนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า เราจะพยายามไม่delay นะฮะ เราพยายามที่จะมาลงเร็วๆ ที่สุดเท่าที่ทำได้ถ้าว่างนะ <laughs> ก็กลับมาเจอกันได้ใหม่อาทิตย์หน้าครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย